ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ก็คือฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่สำคัญมากๆ ก็เพราะว่าคนแถวนี้เขาจะเจองูชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นงูที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์หนึ่งในเจ็ดชนิดนะฮะ งูตัวนี้ก็คืองูแมวเซาครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยงูแมวเซาอยู่มีอยู่มากมาย แต่ปัจจุบันเนี่ยประชากรของเขาลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เนื่องมาจากสาเหตุต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามข้อมูลจากคนในพื้นที่ ซึ่งในการมาครั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลครับ เพราะว่าจริงๆเรามีเป้าหมายที่อยากจะ ทำภารกิจครั้งสำคัญก็คือว่า เดี๋ยวในปีนี้เนี่ยเราจะทำการตามหางูหลายๆชนิดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะพยายามบันทึกภาพไว้แล้วก็ทำเป็นหนังสือนะครับ ตรงนี้จะเป็นแค่การเก็บข้อมูลแล้วก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากคนในพื้นที่ คือตัวนะครับนี่ก็จะเป็นทีมงานสอพิวิทยานะครับของอรัญญประเทศนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ จะดูแลพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ผมสอบถามตัวว่าถ้าเกิดว่าจะพบงูแมวเซาเนี่ยจะสามารถหาได้ที่ไหน ตัวก็แนะนำสถานที่ตรงนี้เลย
เอ่อ
มันเป็นยังไงครับ
ที่นี่ก็คือ จะออกช่วงหน้าหนาวครับ อากาศเย็นน้องเขาจะออกมาช่วงประมาณ อากาศหนาวและช่วงประมาณตอนเย็นเพราะว่าจะเนาะเขาจะอยู่ในป่าอ้อย
ครับ อ๋อฮะ
ในป่าอ้อยครับเพราะเพราะตัดอ้อยจะเจอกันบ่อยครับ
กลางวันอยู่ในป่าอ้อยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับว่าวันนี้เขาตัดอ้อยเนี่ยเขาเจองูแมวเซากันบ้างหรือเปล่าครับไป ครับผม
ครับ
พอดีว่าไอ ผมอยากจะมาหาข้อมูลเรื่องงูแมวเซา
ครับ
ตอนนี้ทางพี่ตัวก็แนะนำว่าตรงนี้เวลาคนเขาตัดอ้อยเนี่ยเขาเจอบ่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปกติถ้าตัดตัดไปอย่างนี้เขาเจอตามกอเขา ช่วงก้มตัดไปมันก็ต้องก้มดูงั้น ใช่เขาก็ต้องสางสางดูพยายามดู
อ๋อ
แต่ถามว่าเขาก็ตัดมาเป็นวิถีชีวิตเขาละถ้าเขาเจออย่างนี้เขาก็ตีอะพี่
อืม อืม
ตีก็ลอกหนังไว้ก็ตากแดดใช่
ครับตี อ๋อก็คือกิน
ใช่ครับ
เออตรงนี้ผมก็เข้าใจนะคือบางที อ่าในแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีวิถีชีวิตที่มันแตกต่างกันตรงนี้ก็คงจะเป็นวิถีชีวิตของเขาคราวนี้ปัจจุบันเนี่ยในที่อื่นๆเนี่ยงูแมวเซามันก็เหลือน้อยละคราวนี้ก็พบว่าทางแถบ จังหวัดสระแก้วตรงนี้ก็ยังมีชุกชุมอยู่บ้าง
ใช่ครับ ยังชกชุมครับชกชุม
นะครับตรงนี้ก็เลยกำลังจะมาดูว่าเราจะสามารถมีโอกาสได้เจอสักตัวไหม
ก็ต้องดูอะครับ เมื่อวานก็เพิ่งเจอไปนี่ เรียบร้อยไปแล้ว
แล้วถ่ายรูปให้
ไม่ง่ายนะ
ง่ายๆครับ
ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงนะครับก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะฮะกำลังรอฟังเสียงว่าปั้วปั้วปั้ว ปั้วนี่ไม่ใช่ปัวงูนะฮะก็คือปัวนี่ก็จะเป็น
ภาษากัมพูชาครับภาษา
ภาษากัมพูชานะครับก็จะเป็นชื่อเรียกงูนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีสักปัวเลย น่าจะไม่ง่ายเริ่มร้อนแล้วด้วย หรือเราจะยังไงกันดี
ก็เดี๋ยว มาดูตอนกลางคืนครับเพราะเขาจะออกช่วงกลางคืนอากาศเย็น
กลางคืน ครับก็คืออ่าจากประสบการณ์ที่เคยตามงูแมวเซาตอนนั้นก็ที่เป็นตาพญาก็คือว่าในช่วงกลางคืนเนี่ย พวกงูนะครับเขาจะชอบออกมาตรงถนนสาเหตุก็เพราะว่าข้อหนึ่งอาจจะเป็นการข้ามถนนข้อสองก็คือว่าถนนเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าการดูดซับความร้อนนะครับในช่วงเวลากลางวันนะครับแล้วก็พอกลางคืนเนี่ยมันก็จะเกิดความอบอุ่นตรงนั้นซึ่งงูเนี่ยก็ชอบไปนอนนะครับเพราะว่าบางทีอากาศมันหนาวนะครับเขาก็จะไม่สามารถปรับอุณหภูมิภายในตัวเองได้เขาก็ต้องใช้การปรับอุณหภูมิจากสภาพแวดล้อมนะครับก็อาจจะมีการขึ้นมานอนบนถนน ซึ่งที่ตัวบอกคือว่าหมายความว่าเดี๋ยวคืนนี้เราขับรถหากัน
ครับผม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็อาจจะฝากช่วยประสาน
อ่าประสานคนงานไว้มีอะไรก็ให้โทรประสาน
นะครับถ้าถ้ามีอะไรให้โทรบอกเราแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเรารอคืนนี้ดีกว่าตอนนี้ร้อนไปรอไปก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่
มีถังน้ำขายไหมครับ ใช่มีฝาที่ฝาปิดไหม
ฝากติดฝากติด
เอายายไหม
มีแบบฝาปิดไหม
แยกแยกมา
ฝาปิด
เนี่ยมีแต่แบบเนี้ย
มีใบเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
ใบละร้อยได้ไหมครับสองใบ
ต้องทำยายนะพี่
อ่าลองดูลองดู
ครับผมครับผมลองลองทำยาย
ได้ เอาสองใบสองใบ
ลองไป
ครับ
ถ้าถ้าเอาเซลล์พวกนี้นะครับของมันอยู่สต็อกที่โกดัง เหลือแค่สองใบพอดี
อ๋อครับผม โอเคครับเดี๋ยว ก็จะเป็นการซื้อภาชนะนะฮะที่ใส่งูคือถ้าเป็นงูปกติเนี่ยเราจะใช้ถุงผ้าได้แต่ว่า ถ้าเป็นแมวเซาเนี่ยตรงนี้ต้องขอบอกนะครับว่าบางครั้งการใช้ถุงผ้ามันอันตรายเพราะว่าอันดับแรกเขาเป็นงูที่ active มากๆแล้วก็ขี้หงุดหงิดนิดนึงนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าเราใส่ถุงผ้าอาจจะถูกกัดได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับมาซื้อถังไว้ โอเค เดี๋ยวใบละร้อยยี่สิบนะฮะ เดี๋ยวต่อร้อยหนึ่งไม่ได้หรือเปล่าสองใบ ไม่จะให้นะ เข้าทางนี้เลยเนาะ ครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปถนนเส้นที่ทางตัวนะครับบอกว่าจะเจองูแมวเซานะครับออกมาเลื้อยแล้วก็มาขดอยู่ตรงบริเวณถนนบ่อยๆก็หวังว่า คงจะมาต้อนรับเราบ้าง เพราะบ่อยครั้งอ่ะเวลา เราไม่ได้สนใจเราไม่ได้ตั้งใจหามันจะเจออยู่บ่อยๆ
ใช่
แต่พอถ้าตั้งใจเมื่อไหร่
แทบจะไม่เจอ
หาไม่เจอ นะฮะก็ หวังว่าคืนนี้นะคงจะเป็นคืนที่สร้าง ความสนุกสนานกับเรา นะครับ โอเค โอ้ย
โอ้ยตัวเบลอเลย
ไม่ใช่แมวเซาพี่
ฮะ โอ้ยเหลือมเหลือมหรือหลาม
พี่หลาม พี่หลาม นี่ครับโอ้เห็นแวบๆนึกว่าแมวเซานะฮะไม่ใช่นะฮะ งูตัวแรกของค่ำคืนนี้ก็คือ งูหลามนะครับเอาเรามาดูกันใกล้ๆชัดครับพี่อินเสิร์ตให้หน่อยครับ คงจะไม่จับนะฮะไม่ใช่เป้าหมายเรานะฮะ ไปแล้วนะครับคงจะไม่ไปจับเขามากนะฮะ โอเค ก็เป็นไซส์วัยรุ่นไม่ใหญ่มาก นะครับ นี่ครับลักษณะงูหลามนะครับดูง่ายๆนะครับก็ดูจาก ลายที่หัวนะครับถ้าเป็นงูเหลือมจะเป็นขีดนะครับเป็น อ่าเส้นสีดำนะครับขีดตรงผ่าตรงกลางกระหม่อมนะครับ ถ้าเป็นงูหลามนะครับหัวจะเป็นลูกศรแบบนี้ฮะ แล้วก็ตางูหลามนะครับจะเป็นสี น้ำตาลอมดำนะครับ ถ้าเป็นงูเหลือมจะเป็นสีส้มอมแดงครับเห็นไหมฮะ และลายตรงตัวของงูหลามนะครับจะเป็นลายเหมือนจิ๊กซอว์นะครับไม่เป็นระเบียบนะครับก็เหมือนยีราฟนะฮะเห็นไหมฮะ โอเคครับผมก็นึกว่าเจองูแมวเซาแล้วนะครับแต่ยังไม่ใช่นะครับเป็นพี่หลามนะฮะ ก็เราจะปล่อยให้มันดำเนินชีวิตของเขาต่อไปนะครับเราก็จะไปหางูแมวเซากันต่อครับไป งูงูงูโดนรถทับ อะไรตัวงูอะไรไม่รู้
น่าจะแมวเซาครับ
แมวเซาเหรอ
ครับ
โอ้ย โอ้ยเสียดายเลยเพิ่งเพิ่งจะโดนทับเลยเนี่ย เพิ่งจะโดนทับเลยครับเนี่ยตัว
รถเมื่อกี้แน่เลย
โห และนี่นะครับก็ เป็นเครื่องยืนยันนะว่าที่นี่งูแมวเซาชุกชุมจริงๆแต่เสียดายที่เรามาพบช้าไปหน่อย เออ โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้ข้างถนนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาตัวที่มีชีวิตอยู่ ไปครับด้วย โอ้โห ไม่ทราบครับ เออทำไมเจออย่างนี้นะ โอ้ยเรียบร้อยอีกแล้ว โดนเหยียบโยกโยกเลย โอ้ย ยังไม่ตายสนิทเลยเนี่ย เพิ่งโดนเหยียบ โอ้โหทำไมทำไมถึงพลาดเราไปได้นะ เนี่ย ไม่ทันตายเลย เอ้ย ตัวใหญ่ด้วย คือ เราว่า เรามาเร็วแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ทันนะครับ ตัวนี้เป็นงูแมวเซานะครับน่าจะเพศเมียตัวใหญ่นะฮะ น่าจะเพิ่งกินอะไรมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะเนี่ย แต่ว่า นี่ก็ไม่พ้น ถนนนะฮะตรงนี้ไม่พ้นรถยนต์นะฮะ แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นแหล่งของมันจริงๆเลย แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะจับตัวเป็นๆได้ดูนะครับเนี่ยยังยังไม่ตายฮะเห็นไหมฮะ เขายังไม่ตายนะครับเนี่ยฮะ ผม ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเพราะสภาพนี่มันก็ ดูค่อนข้างแย่จังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองลองจับเขาดูก่อนนะขออนุญาต นี่เขายังไม่ตายดีนะฮะเนี่ยเพิ่งจะกินอะไรมาน่าจะเป็นหนูเนี่ยเนี่ย เพิ่งกินหนูมานะฮะ อ่ะโอเคไหนๆก็นี่ครับให้มาดูลักษณะของ งูแมวเซานะครับ ลองดูฮะ อ่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็ จะเป็นลักษณะเขี้ยวพิษของเขานะครับที่มีอยู่หนึ่งคู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เนื้อเยื่อบางๆหุ้มเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะฮะก็ไหนๆเจ้าตัวนี้ ก็ไม่น่าจะรอดละเดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะของเขานะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ เขี้ยวพิษของเขาครับ คือน่าจะถูกรถเหยียบนะฮะ โอเคครับ และนี่ก็คือเป็นเขี้ยวพิษนะครับ ที่ จะยาวนะครับของงูแมวเซานะฮะ แล้วก็เป็นบานพับที่สามารถพับเก็บได้นะครับ